ครับ คลิปวิดีโอในชุดต่อไปนี้นะครับ จะเป็นพื้นฐานของอิเล็กทรอนิกส์นะฮะหรือพื้นฐานของไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับถ้าเรามีพื้นฐานของอิเล็กทรอนิกส์ดีแล้วนะครับการเรียนรู้ทางด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องไมโครคอนโทรลเลอร์การประยุกต์ใช้งานคอมพิวเตอร์หรือ computer interface ก็ไม่ใช่เรื่องยาก นะฮะในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถเรียนรู้พวกระบบไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับการต่ออุปกรณ์ภายนอกเนี่ยโดยการนำอุปกรณ์แต่ละตัวมาต่อ ผู้พัฒนาชุดการเรียนรู้ทำให้เราเรียนรู้ได้ง่ายครับมีบอร์ดออกมามีอุปกรณ์เป็น LED เป็นสวิตช์มาต่อปั๊บได้เลยนะฮะถ้าเราเริ่มต้นเรียนรู้นะครับเราเรียนแบบนั้นน่ะได้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากมีความรู้แน่นขึ้นนะครับเราก็ควรจะเข้าใจด้วยนะครับ LED แต่ละหลอดที่เรานำต่อนะครับมันทำงานยังไงกดสวิตช์ปั๊บนะครับทำไมกดสวิตช์แล้วจึงสร้างสัญญาณ logic 0 logic 1ออกมาได้นะครับและเราก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พื้นฐานต่างๆด้วย ความรู้พื้นฐานต่างๆเหล่านี้นะครับเราสะสมไว้ พอเราสะสมไว้นะครับวันหนึ่งเราเจอปัญหาหรือเราต้องแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับระบบของเราเนี่ยเราก็สามารถดึงความรู้พื้นฐานต่างๆเหล่านั้นมาใช้ได้ครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการประยุกต์ทางด้านไมโครคอนโทรลเลอร์ที่ผมพยายามเน้นย้ำนะครับซื้ออุปกรณ์ต่างๆมาต่อเรียนรู้ในปัจจุบันไม่ยากนะครับแต่ถ้าเกิดปัญหามาหรือระบบมีการทำงานผิดพลาด หรือเราต้องการที่จะพัฒนาระบบของเราขึ้นมาเองนะครับความรู้พื้นฐานทางด้านอิเล็กทรอนิกส์เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามทำความเข้าใจอุปกรณ์พื้นฐานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พื้นฐานนะถ้ามีความรู้พวกนี้นะครับจะทำให้เราเรียนเกี่ยวกับทางด้านวิศวะทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ได้ลึกซึ้งมากขึ้น ลองดูนะครับไม่ยากครับ สวัสดีครับหัวข้อนี้ก็มาดูความรู้พื้นฐานอิเล็กทรอนิกส์นะฮะเป็นความรู้พื้นฐานง่ายๆสำหรับในการเรียนไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ในการใช้งานไมโครคอนโทรลเลอร์หรือบอร์ด Arduino ถ้าดูรูปนี้นะฮะเป็นบอร์ด Arduino นะฮะ ในปัจจุบันทำได้ง่ายๆครับ คือซื้อโมดูลต่างๆมาแล้วต่อตามแบบ นะฮะโมดูลนี้บอกว่าขานี้คือต่อกับไฟเลี้ยงขานี้ต่อกาวขานี้ต่อเป็นสัญญาณนะครับต่อไปเขียนโปรแกรมก็ใช้งานได้นะฮะแต่การที่เราจะเป็นนักออกแบบวงจรนักออกแบบระบบนะครับเราต้องมีความรู้อิเล็กทรอนิกส์พื้นฐานด้วยครับเพราะถ้าเป็นแบบนี้ซื้อมาต่อนะฮะซื้อมาเรียนรู้เฉยๆแต่ถ้าพัฒนาระบบอะไรขึ้นมานะฮะอาจจะต้องรู้มากกว่านั้นนะครับแล้วก็เป็นพื้นฐานในการเรียนด้านวิศวกรรมด้วยนะฮะคราวนี้ ถ้าเราจะพัฒนาระบบอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งนะครับอย่างในเรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนะฮะผมจะเลือกใช้บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ที่เป็น Arduino Uno นะครับแต่มันมีปัจจัยมากมายในการเลือกบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ นะครับเช่นบางคนก็บอกว่าเลือก micro:bit บางคนก็บอกว่าเลือก Arduino หรือบอร์ดอื่นๆที่เข้ากันได้กับ Arduino นะครับ Arduino ก็ยังมีหลายรุ่นนะครับหรือ Arduino Nano นะฮะ เราจะเลือกอะไรดี นะครับ ปัจจัยในการเลือกบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ก็มีหลายประเด็น ประเด็นที่1นะครับดูสถาปัตยกรรม คำว่าสถาปัตยกรรมหมายความว่าโครงสร้างภายในของบอร์ดเนี่ยนะครับ มันเป็นยังไงครับ มีหน่วยความจำเท่าไหร่ มีหน่วยความจำเพียงพอไหม ถ้างานที่เราใช้เป็นงานง่ายๆ เช่น LED ไฟกระพริบธรรมดา เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้บอร์ดที่มีพอร์ตหรือหน่วยความจำอะไรมากมายนะฮะนี่คือสถาปัตยกรรมภายในของมันนะครับ รวมไปถึงความเร็ว หน่วยความจำจำนวนพอร์ตด้วยนะฮะ ต่อมาครับ ความเร็ว ความเร็วต้องดูว่า ไมโครคอนโทรลเลอร์ของเรานะครับทำงานด้วยความถี่สัญญาณนาฬิกาเท่าไหร่ ถ้าความถี่สัญญาณนาฬิกาสูงมากๆนะครับ อาจจะทำงาน หลายๆ อย่างที่เวลาใกล้เคียงกันได้ นะอันนี้ก็คือว่าความเร็วหรือความถี่ของสัญญาณนาฬิกานะครับ เพราะฉะนั้น งานส่วนใหญ่นะครับที่ใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยนะครับ ความเร็วเนี่ย ของสัญญาณนาฬิกาก็ไม่มากนัก นะแต่งานบางชนิดนะครับ ต้องทำโปรแกรมขนาดใหญ่ หรือต้องทำซอฟต์แวร์ในการคำนวณในนี้ด้วยนะฮะ ก็ต้องใช้ CPU ที่มีความเร็วมากเป็นพิเศษนะครับ ตัวต่อมาครับจำนวน bit port นะฮะ <coughs> ถ้าเราออกแบบวงจรเช่น ต่ออุปกรณ์ภายนอกไม่กี่ตัว LED เล็กๆนะครับ อาจจะเลือกใช้ Arduino Nano นะฮะ หรือถ้าเราต้องการมีอุปกรณ์มากมายหรืออาจใช้บอร์ด Arduino Uno ที่มีพอร์ตจำนวนมากก็ได้ครับ แต่สำหรับการใช้ในการเรียนรู้นะครับ ผมอยากจะแนะนำเป็น Arduino Uno นะครับ หรือบอร์ดที่ compatible กัน เพราะว่า ในการเรียนรู้นะครับ เราต้องศึกษาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หลาย ๆ ตัวนะครับ เราเลือกพอร์ตที่มีจำนวน bit port จำนวนมากแบบนี้จะสะดวกกว่า นะครับ หรือบางคนอาจจะใช้ บอร์ดที่ใช้งานได้ง่าย แล้วก็มี bit port แล้วก็มีอุปกรณ์ เซนเซอร์ต่างๆ อยู่บนบอร์ด เช่น micro:bit ก็ยังได้ครับ นะฮะแต่ในบทเรียนนี้นะครับ เราจะเน้นไปที่ Arduino เป็นหลักนะตามที่ผมกล่าวมาแล้วนะครับ ต่อมาครับวิธีการพัฒนา เช่นว่า บางคนอยากพัฒนาโปรแกรมด้วยภาษา C อาจจะเลือก Arduino บางคนอยากจะพัฒนาด้วย Python นะฮะก็อาจจะเลือก micro:bit ครับ บางคนอาจจะพัฒนาด้วยการเขียนโปรแกรมไม่อยากจะต้องลงโปรแกรมอะไรมาก เขียนโปรแกรมผ่านเว็บ ก็อาจจะเลือก micro:bit นะฮะเขียนบนเว็บแล้วก็โหลดโปรแกรมลงมาเลยนะอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ใช้ในการเลือกนะครับ แล้วก็วิธีในการเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอก ถ้าดูแบบนี้นะฮะตามที่เรากล่าวมาแล้วว่าไมโครคอนโทรลเลอร์ก็คือชิปตัวเล็กๆนะฮะการเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอกก็มีหลายแบบครับ บางรุ่นนะครับออกแบบ connector มามากมายเลยนะครับนั้นบอร์ดแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้ง่าย เพราะว่าต่ออุปกรณ์ภายนอกได้สะดวกนะครับ บางรุ่นนะครับ connector ก็มีขนาดเล็กนะฮะการต่อก็อาจจะลำบากนะฮะอันนี้ก็คือ เราดูวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอกนะฮะก็ขึ้นกับว่าเราจะซื้อโมดูลที่เป็นโมดูลต่างๆมาต่อหรือเราจะออกแบบวงจรเองนะครับคราวนี้ถ้าเราจะออกแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับไปต่อกับระบบไมโครคอนโทรลเลอร์ก็ต้องมีความรู้พื้นฐานด้านอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะฮะ ตามที่ผมพยายามเน้นย้ำว่าในการเรียนเกี่ยวกับไมโครคอนโทรลเลอร์เราไม่ใช่ว่าดูรูปแบบนี้นะฮะ ดูรูปแบบนี้แล้วต่อตามนะนี่คือการทดลองเป็นการเล่นมากกว่า แต่ถ้าเราจะเรียนจะออกแบบวงจรนะครับต้องเขียนวงจรแบบนี้ได้ครับ เขียนวงจรแบบนี้อ่านวงจรแบบนี้ได้แล้วไปเปลี่ยนไปเป็นวงจรต่อวงจรใช้งานจริงได้ เพราะฉะนั้นต้องมีความรู้พื้นฐานเรื่องแรงดันไฟฟ้าหรือความต่างศักย์ไฟฟ้า อุปกรณ์แต่ละชิ้นใช้ความต่างศักย์เท่าไหร่ เรามีบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์อยู่ จะเลือกอุปกรณ์ที่ใช้ความต่างศักย์ใกล้เคียงกับบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์หรือสามารถใช้งานด้วยกันได้นะครับเราต้องรู้เรื่องแรงดันไฟฟ้าตรงนี้นะครับ เรื่องที่ 2 คือกระแสไฟฟ้าอันนี้เรียนมาตั้งแต่ม.2 แล้วนะฮะอุปกรณ์ที่เราใช้กินกระแสมากหรือกระแสน้อยแล้วก็เรื่อง ความต้านทานนะฮะเพราะฉะนั้นทั้ง3อย่างนี่นะครับสัมพันธ์กันนะฮะ โวลต์นะฮะกระแสแอมป์นะครับความต้านทานนะฮะมันถ้าเป็นแบบนี้พื้นฐานกฎของโอห์มก็ต้องรู้ นะฮะในการคำนวณความสัมพันธ์ต่างๆนะฮะตามที่ผมได้ กล่าวไว้ว่าการใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์แบบพื้นฐานนะครับเราซื้อชุดอุปกรณ์มาเราต่อแบบนี้ก็ต่อได้ครับ เพราะว่าผู้จัดอุปกรณ์เขาเลือกอุปกรณ์ที่เหมาะกับเราอยู่แล้วแต่ถ้าวันหนึ่งเราต้องไปเดินหาอุปกรณ์เองหรือทำโครงงานเฉพาะของเราครับ3อย่างเนี่ยนะครับจะเกี่ยวข้องทันทีเลย นะเพราะว่าถ้าเรามีบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์อยู่เราต้องไปเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆที่เรามีอุปกรณ์ในการทดลองในห้องแลบนะฮะที่เรามีอยู่อุปกรณ์ในห้องแลบเราใช้แรงดันไฟฟ้าเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะหรือเราใช้แรงดันไฟฟ้าขนาดมากเกินไปทำยังไงให้เข้ากับบอร์ด Arduino ได้อันนี้คือพื้นฐานที่ต้องรู้นะฮะนั่นที่ผมพยายามเน้นย้ำว่า ต่อแบบนี้คือการเรียนรู้คือเด็กทั่วไป แต่เด็กที่มีความสามารถพิเศษต้องเขียนวงจรนะครับแล้วก็ทำพวกนี้ขึ้นมาเองได้ครับ นะฮะเรื่องต่อมาครับต้องอ่านวงจรเป็นครับ นะฮะอ่านวงจรแบบนี้เป็นครับวงจรที่นักวิทยาศาสตร์เขียนหรือวิศวกรเขียนอ่านวงจรแบบนี้ได้อ่านสัญลักษณ์ได้แล้วก็มาต่อเป็นวงจรได้ นะฮะจากนั้นครับต้องอ่าน part ต่างๆได้ครับอ่านไดอะแกรมของอุปกรณ์ต่างๆได้การอ่านไดอะแกรมก็คือว่า หยิบโมดูลนี้มานะครับขาไหนต่อกับอะไรขาไหนต่อกับอะไรขานี้เรียกว่าอะไร DIN หมายความว่ายังไงนี่คืออ่าน โมดูลต่างๆอ่านสัญลักษณ์ได้ครับส่วนข้อนี้นะครับคือเขียนวงจรอ่านวงจรได้ นะฮะตามที่ผมกล่าวไว้เน้นย้ำเสมอนะครับว่า วิศวกรผู้พัฒนาเขาเขียนแบบนี้ครับ นะฮะแล้วเขาก็ <coughs> ไปพัฒนาเป็นการใช้งานจริงนะฮะนี่ก็คือความรู้พื้นฐานอิเล็กทรอนิกส์ที่ต้องมีนะครับคราวนี้มาดูอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พื้นฐาน ในการเริ่มต้นเรียนรู้เกี่ยวกับระบบไมโครคอนโทรลเลอร์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พื้นฐานที่นิยมนำมาต่อกับไมโครคอนโทรลเลอร์ก็จะเป็นหลอด LED นะฮะตัวนี้ครับ LED ครับ Light Emitting Diode ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับ Light Emitting Diode หรือไดโอดเปล่งแสงตัว Emitting ตัวนี้นะครับก็คืออิเล็กตรอนนะฮะย้ายระดับพลังงานลงมาที่ ground state แล้วปล่อยแสงมาเพราะถ้าเราพูดถึงหลอด LED เด็กที่เรียนวิทยาศาสตร์มานะครับรู้จักคำว่า emitting แล้วก็พบว่ามันสามารถที่จะ ปล่อยแสงออกมาได้หลายความถี่แสงขึ้นกับการสร้างหลอด LED หลอดนั้นๆ เพราะนั้นหลอด LED แต่ละสีนะครับก็ใช้แรงดันไฟฟ้าต่างกันด้วยครับเพราะ LED มีมากมายมีหลายแบบ ตัวต่อมานะฮะ ตัวนี้ถือว่าเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าไม่ใช่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะฮะคือตัวต้านทาน ทำหน้าที่ต้านการไหลของกระแสไฟฟ้า มีหลายแบบครับ ตัวต้านทานแบบนี้นะฮะมีขนาดคงที่นะฮะตัวใหญ่ตัวเล็กก็ขึ้นกับว่าทนกระแสได้กี่วัตต์ ตัวต้านทานแบบนี้มี3ขาตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับขาที่1กับขาที่3ก็มีค่าความต้านทานคงที่ส่วนขาที่2นะครับก็จะมีค่าความต้านทานเปลี่ยนแปลงไปตามการหมุน ตัวต้านทานอีกแบบหนึ่งครับอันนี้ใช้เยอะกับไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับตัวต้านทานแบบ R-Pack คำว่า R-Pack หมายความว่าในนี้นะครับมีตัวต้านทานหลายๆตัวครับ ต่อ ร่วมกันอยู่ฮะอย่างเช่นแบบนี้นะครับมีทั้งหมด6ขามีตัวต้านทาน5ตัว ตัวต้านทานพวกนี้นะครับก็นิยมใช้ในการต่อ pull up กับสวิตช์นะฮะ pull up หรือ pull down ของขาไมโครคอนโทรลเลอร์ที่บอกว่าขาหนึ่งอาจจะต่อกับกาวหรือไฟเลี้ยงนะครับแล้วขาแต่ละขาที่แยกมาแบบนี้นะฮะก็ไปต่อกับบิตของไมโครคอนโทรลเลอร์ นะครับ อีกตัวหนึ่งนะฮะตัวนี้เน้นย้ำเลยครับลำโพงเพียโซ ลำโพงเพียโซกับ buzzer ครับคล้ายกันครับแต่เป็นคนละแบบครับ นะฮะเพราะฉะนั้นลำโพงเพียโซนะครับก็เป็นลำโพงที่สามารถส่งความถี่เสียงย่านต่างๆออกมาได้นะฮะ แต่ถ้าเป็น buzzer นะครับก็มีความถี่ที่วงจรอิเล็กทรอนิกส์มันกำหนดไว้เท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำพวกออดพวกสัญญาณเตือนเราอาจจะใช้ buzzer แต่ถ้าเรามาต่อกับไมโครคอนโทรลเลอร์ต้องการส่งเสียง ความถี่ต่างๆก็ใช้ลำโพงเพียโซนะครับนั้น buzzer ก็คือลำโพงเพียโซแล้วบวกด้วยวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่ใส่เข้าไป นะฮะ ต่อมาครับสวิตช์ครับ สวิตช์ก็เป็นอุปกรณ์ input นะครับใช้ในการสร้างนะฮะปกติแล้วสวิตช์ถ้าใช้กับวงจรไฟฟ้าใช้ตัดต่อวงจรไฟฟ้าแต่พอมาใช้กับไมโครคอนโทรลเลอร์นะฮะสวิตช์จะถูกใช้เป็นการสร้าง logic 0หรือ logic 1ขึ้นกับว่าเราต่อสวิตช์นั้นนะครับกับตัวต้านทานแบบ pull up หรือ pull down นะรายละเอียดเดี๋ยวมาดูต่อไปนะฮะนี่คือสวิตช์กดนะครับนะก็มีด้วยกันหลายแบบนะฮะมีกดติดปล่อยดับกดดับปล่อยติดหรือว่า กดแล้วเด้งกลับมา หรือกดแล้วไม่เด้งมีมากมายเลย ต่อมาครับ <coughs> ตัวต้านทานเปลี่ยนค่าตามแสง LDR นะครับ L คือ Light นะครับ D คือขึ้นกับ Dependent R คือ Resistance นะครับ ตัวต้านทานเปลี่ยนค่าตามแสงตัวนี้นะครับ หรือ LDR เราเรียกสั้นๆว่าเซ็นเซอร์แสง ตัวนี้นะครับ ถ้าความเข้มแสงตกกระทบมากขึ้น ความต้านทานจะน้อยลง ในการใช้งานครับ เรามักจะใช้ LDR เนี่ยนะครับ ไปต่อเป็นวงจรแบ่งแรงดันกับตัวต้านทานครับ และเอา output ที่ได้ต่อเข้ากับขาอนาล็อกของไมโครคอนโทรลเลอร์นะเดี๋ยวได้เรียนต่อไปครับ LDR พูดง่ายๆคือเซ็นเซอร์แสงนะฮะลักษณะเป็นแบบนี้นะฮะก็มีด้วยกันหลายขนาดความต้านทานก็แตกต่างกันไป ต่อมาครับมอเตอร์กระแสตรงมอเตอร์ขนาดเล็กนะฮะมันถ้าเป็นมอเตอร์นะครับจ่ายกระแสตรงเข้าไปปั๊บมอเตอร์ก็หมุน แต่มอเตอร์เป็นอุปกรณ์ที่กินพลังงานไฟฟ้ากินกระแสไฟฟ้ามากกว่าอุปกรณ์พวก LED พวก buzzer พวกนี้นะฮะเพราะฉะนั้นการนำมอเตอร์มาใช้งานเราไม่สามารถต่อกับไมโครคอนโทรลเลอร์ได้โดยตรง ก็ต้องใช้บอร์ดขับมอเตอร์มาช่วยนะฮะนี่คือลักษณะของมอเตอร์กระแสตรงนะครับ ต่อมาเซอร์โวมอเตอร์ เซอร์โวมอเตอร์นะครับก็เป็นมอเตอร์กระแสตรงนะฮะแต่เป็นมอเตอร์กระแสตรงที่มีวงจรควบคุมอยู่ภายในนะเพราะฉะนั้นเซอร์โวมอเตอร์ตัวนี้นะครับเราสามารถมาต่อกับไมโครคอนโทรลเลอร์ได้โดยตรง สังเกตดูนะฮะถ้าเป็นมอเตอร์กระแสตรงกินกระแสไฟฟ้ามากนะครับ อันนี้มีขา 2 ขา แต่เซอร์โวมอเตอร์มันมี 3 ขานะมันจะมีขาไฟเลี้ยงนะครับที่ดึงกระแสไฟฟ้าแยกจากไมโครคอนโทรลเลอร์ออกมานะฮะแล้วมีขาไฟเลี้ยงกับขา ground แล้วก็ขาสัญญาณนะฮะที่ต่อกับไมโครคอนโทรลเลอร์งั้นเซอร์โวมอเตอร์สามารถหมุนได้แล้วก็ยังมีหลายรุ่นครับขึ้นกับความถี่ขึ้นกับความถี่ต่างๆที่จะนำไปใช้นะฮะว่ามันมีความถี่ทำงานได้ด้วยมุมเท่าไหร่นะฮะหรือหมุนได้กี่รอบนะครับหรือมีแรงบิดเท่าไหร่นะฮะก็มีอยู่ด้วยกันหลายรุ่นนะครับตัวต่อมาครับโมดูลอัลตราโซนิกนะฮะเราอาจจะเรียกโมดูลนี้ว่าเป็นโมดูลที่วัดระยะทางครับนะฮะอันนี้นะครับต้องเรียกว่าโมดูลที่เรียกว่าโมดูลเพราะว่าในตัวนี้นะครับมันมีตัวรับกับตัวส่งอยู่ในอุปกรณ์ตัวเดียวกันโมดูลอัลตราโซนิกนะครับตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวส่งสัญญาณอัลตราโซนิกมาซึ่งเป็นสัญญาณเสียงความถี่สูงนะฮะพอไปตกกระทบวัตถุนะครับภาครับก็จะ detect ออกมาว่าวัตถุนั้นอยู่ห่างไปเป็นระยะทางเท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้นโมดูลอัลตราโซนิกก็คือโมดูลวัดระยะทางนั่นเอง อันนี้เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พื้นฐานที่เราควรจะรู้จักแล้วก็เรียนรู้ในการใช้กับในการเรียนรู้กับไมโครคอนโทรลเลอร์ขั้นต้นนะครับคราวนี้พอมาต่อวงจร ในการต่อวงจรครับเราก็ต้องมี breadboard ครับ นะ breadboard หรือ protoboard หรือ project board มีชื่อเรียกอยู่หลายชื่อนะฮะแล้วก็มีหลายขนาดขึ้นกับว่าวงจรของเรามีความซับซ้อนมากเพียงใดนะฮะ breadboard ด้านในนะฮะก็จะมีโลหะเป็นตัวนำอยู่ นะเช่นผมเอา breadboard ตัวนี้นะครับมาต่อกับแหล่งจ่ายไฟก็ต่อได้นะฮะโดยการใช้สายจัมป์นะฮะมาต่อเป็นวงจรนะเดี๋ยวเราลองดูนะฮะนะหรือ งานบางอย่างนะครับเราใช้บอร์ด Arduino นะครับไปเชื่อมต่อกับโมดูลภายนอก บางครั้ง breadboard ก็ช่วยทำให้เราต่อได้สะดวกขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การทดลองด้านไมโครคอนโทรลเลอร์ต้องต่อวงจรจริงเน้นย้ำตรงนี้นะฮะแต่ปัจจุบันครับก็มีโปรแกรมจำลองการทำงานขึ้นมาด้วย แต่ผมขอเน้นย้ำว่าในการเรียนรู้ต้องต่อจริงนะครับวงจรการทำงานแบบนี้ครับคือจำลองการทำงานจำลองการเขียนโปรแกรม นะว่าถ้าเราไม่มีบอร์ดเราจะเขียนโปรแกรมยังไงหรือทดสอบการทำงานง่ายๆนะพอเขียนโปรแกรมทดสอบแล้วนะครับถ้าก็จะใช้งานจริงยังไงก็ต้องต่อวงจรจริงนะฮะเพราะการจำลองกับการทำจริงไม่เหมือนกันนะขอเน้นย้ำนะครับการใช้โปรแกรมนี้นะครับช่วยจำลองการทำงานใช้จำลองการโปรแกรมเท่านั้น นะฮะทำงานจริงต้องต่อจริงนะครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นเนื้อหาของแต่ละเรื่องนะครับ